คลิปเพิ่มเพื่อนสุดท้ายได้เพื่อนมาเปิดในหน้าเขาก็ไม่ให้ผ่านเขาบอกว่าคุณทำผิดกฎทำคลิปเพิ่มเพื่อนมาเรียบร้อยเลยอย่าทำเด็ดขาดนะครับผม อ่าอ๋อกลับมาแล้วครับเพิ่งแพ็คของเสร็จเยี่ยมเลยนะครับแต่พี่ลองไปเรื่อยนะ แต่พี่ช่างทานไม่ได้เข้าดูหลายวันโอ้ว่าแล้วไม่เจอเลยนะ ขอบคุณพี่หน่อยนะผมตอบไปแล้วนะเมื่อกี้นี้นะ ผมเคยเห็นช่องหนึ่งผู้ติดตามพันกว่า อ่าเห็นไหม แต่ยอดขายเป็นแสนเห็นไหมผมถึงบอกว่า ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องคนติดตามเยอะๆถึงจะมียอดขายเยอะนะไม่ได้เกี่ยวทุกอย่างยอดขายรายได้ของเราวัดกันที่คลิปต่อคลิปเลยถ้าเรารู้หลักการทำคลิปให้น่าสนใจ นะครับผมทำไงที่คนอยากจะหยุดนิ้วดูอย่างนี้เนี่ยเรารู้หลักการเราก็มีโอกาสขายได้ นะครับขอบคุณพี่เพนจิสุภาด้วยนะครับครูผินด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผมโอ้ขอบคุณพี่ดอกบัวด้วยนะครับผม อ่ายังไม่เข้าใจอย่างไรพี่ดอกบัวถามผมได้นะครับอืมขอบคุณพี่สุด้วยนะ แล้วก็พี่พุทธิพงศ์ด้วยต้องกินให้หลากหลายแม่นแล้วพี่ลินลินถูกต้องนะครับผมอย่ากินซ้ำนะกินหลากหลาย นะครับผม อ่าโอเคตามทันแล้วพี่ก้องผมยาวด้วยขอบคุณนะครับแล้วก็พี่ปาด้วยใช้ดีบอกต่อ นะครับพี่ส้มแป้นไม่เจอกันนะขอบคุณนะครับผม อ่าขอบคุณคุณแม่มณีด้วยขอบคุณครับโอเคครบแล้วครับผมก็วันนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่โอ้โหไก่โฮเลยเก้าโมงตอนนี้ก็สองชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับมีพี่เมษาพี่ดีพี่เปิ้ลเอ่ยนะครับคุณแม่มณีพี่เคสเอ่ยนะครับพี่มีความทิพย์ขอบคุณนะครับซื้อแรกขอบคุณนะท่านไหนซื้อแล้วแจ้งได้เลยนะนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับที่อยู่ด้วยกันมานะถ้าท่านไหนส่งของขวัญมาแล้วหรือว่าได้ทักทายกันถ้าผมอาจจะมีการตกหล่นคอมเมนต์ไปก็ต้องขออภัยด้วย นะครับผมหรือว่าท่านไหนเนี่ยสั่งซื้อแล้วอย่างไรผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อด้านล่างข้อเสียแล้วก็อย่าลืมแจ้งผมด้วยนะเพราะว่าผมจะเป็นพี่เลี้ยงคอยคำแนะนำจะวิเคราะห์ช่องให้ด้วยอย่าลืมทักมาหาผม นะครับท่านไหนเรียนแล้วสงสัยอย่างไรก็อย่าลืมทักมาหาผมจะได้ช่วยแนะนำเพิ่มเติมอย่างเงียบไปนั่นเอง นะครับผมแล้วก็พี่จอยด้วยขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมพี่คุณแม่แมวเมินด้วยนะแล้วก็พี่สลับพรที่มาพี่อำนวยด้วยพี่อำนวยอย่าลืมนะรอพี่อยู่นะก๊อกก๊อกก๊อก นะครับรอดูคลิปพี่อยู่นะทำได้เลยนะครับผมอย่าไปคิดเยอะนะครับ พี่แสงโอ้ขอบคุณพี่แสงด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับผมแล้วก็พี่ไก่ผงกล้วยด้วยนะครับผมโอเคเราเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมเวลาเดิมก็ เก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งได้แล้วก็พี่น้องอย่าลืมช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะแล้วก็ถ้าฝนตกแล้วพี่น้องไม่ต้องกลัวพี่จะพี่น้องจะเป็นหวัดนะ ผมตากฝนจะไม่รู้จะตากยังไงแล้วล่ะนะครับผมแต่ว่ามีใส่เสื้อกันฝนนะแต่ตัวก็เปียกเละเทะเลยแต่แทบไม่เคยเป็นหวัดเลยเพราะว่าถ้าตากฝนมาหยินมันเย็นในร่างกายมันมากกว่าร้อนเราต้องกินของร้อนเข้าไปของร้อนไม่ใช่น้ำร้อนนะของร้อนก็อย่างเช่นผักประเภทใบกะเพรา ผักประเภทอะไรอ่ะ แมงลัก ผักอะไรที่มันเป็นธาตุร้อนนั่นแหละ นะครับผมคะน้าก็ได้หรือขิงก็ได้ กินเข้าไปให้ร้อนกับเย็นมันสมดุลกันเดี๋ยวหวัดก็จะไม่ถามหาเมื่อคืนผมตากเต็มที่ตื่นมาเห็นไหมเสียงผมก็ยังปกติอยู่เลยไม่เป็นหวัดเพราะว่าสมดุลหยินหยางตามที่เมืองจีนเขาบอกเอาไว้แพทย์แผนจีนเขาให้สมดุลหยินหยางนั่นเอง นะครับขอบคุณพี่พันธ์ด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกทุ่งนะครับอ่ะขอกันมาได้นะครับเนาะนะครับ ขอบคุณนะครับนะครับขอบคุณที่ครับขอบคุณ นั่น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  อ่า ศูนย์พันแท้ บ่เอาเฮ็ดแนวว้า